ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับหลังจากจบเมนูนะครับ แกงหน่อไม้นะครับใส่เห็ดนะครับ ผ่านไปนะครับ ก็จะมีขนมไทยนะครับ ขนมไทยๆแบบโบราณนะครับ เพราะว่าขนมแบบไทยๆโบราณเนี่ย ซึ่งหารับประทานยากนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าเราไม่ไปตรงจุดจริงๆเนี่ยเราจะไม่พบนะครับขนมไทยโบราณนะครับแต่ที่ผมพูดนะครับตอนนี้นะครับนี่คือขนมไทยนะครับขนมไทยโบราณนะครับ ท่านเห็นแล้วจะร้องอ๋อนะครับ นี่คือเป็นขนมนะครับแต่บ้านผมเนี่ย จะเรียกเป็นขนมห่อหมกนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยจะเป็นแป้งข้าวสาลีนะครับแล้วก็จะมีเป็นไส้นะครับไม่เป็นกะทินะครับหรือว่าเป็นถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็มาทำเป็นขนมนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ที่เห็นนะครับเป็นแท่งยาวๆนะครับ หรือความสวยออกมานะครับ <laughs> หรือความสวยออกมานะครับเป็นแท่งยาวๆนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เป็นขนมโบราณเช่นกันนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยจะเรียกเป็นข้าวต้มยวนนะครับข้าวต้มยวนนะครับเป็นแท่งยาวๆนะครับ น่าทานครับน่าทานนะครับเห็นแล้วพี่น้องคงจะประทับใจว่า ข้าวต้มยวนนะครับหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมจะแกะนะครับแกะแล้วก็ให้พี่น้องดูนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยจะเป็น ข้าวต้มยวนนะครับสวยงามด้วยนะครับห่อด้วยใบตองกล้วยนะครับ แล้วก็ เห็นด้านในแล้วท่านอาจจะร้องโอ้น่าทานนะครับ นี่คือเป็นข้าวต้มยวนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายอาจจะแกะ นะครับ ไม่ชำนาญนะครับ ไม่ชำนาญนะครับท่านอาจจะ เห็นแล้วนะครับนี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าผมแกะไม่ถนัดนะครับแกะไม่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตา แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือข้าวต้มยวนนะครับ ข้างบนก็จะมีไส้นะครับไส้จะเรียงลงครับไส้จะเรียงลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เป็นไงครับข้าวต้มยวนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ข้าวหนมนะครับ โบราณอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอวางชิ้นนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาชมกันนะครับ ขนมห่อหมกนะครับซึ่งบ้านผมเนี่ยเรียกขนมห่อหมกนะครับแต่ทางภาคกลางนะครับภาษาไทยเนี่ยจะเรียกขนมอะไรเนี่ยผมยังไม่สันทัดชื่อนะครับเพราะว่าผมเป็นคนภาคพื้นทางอีสานนะครับ นี่ครับจะเป็นขนมไทยนะครับขนมห่อหมกนะครับ ด้านในก็มีไส้นะครับมีไส้แต่ผมจะขออนุญาตนะครับใช้มือนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับได้ดูไส้ด้านในนะครับเห็นแล้วเป็นไงครับผม เห็นแล้วหน้าตานะครับ แบบนี้ครับ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีหมูสับนะครับ จะมีหมูสับที่ทำสุกแล้วนะครับทำสุกแล้วแล้วก็ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาทำเป็นไส้ขนมนะครับ เห็นแล้วให้ผมชิมก่อนนะครับ อร่อยถึงไหนนะครับ อย่างนี้เลยครับ สุดยอดครับ ดูให้จบเลยนะครับวิดีโอชุดนี้ เป็นประโยชน์และนำไปประกอบอาชีพได้ครับผม